สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสติยานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ ข่าววันนี้ก็ต้องพูดไปถึงเกมเอลกลาซิโก้พรุ่งนี้ด้วยนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะฮะ ประชาสัมพันธ์เรื่อง การไลฟ์ preview ก่อนเกมพรุ่งนี้นะครับผมช่องนัดกาสติยานะฮะจะมีการไลฟ์ร่วมกันสามคนนะครับช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับจะมีผมนะฮะนัดกาสติยานะครับมีพี่ตายจากเพจข่าวขอบสนามเบเนเบลนะครับแล้วก็ น้องสมตวยนะครับจากช่องสมตวยวัยรุ่นชุดขาวนะครับก็จะมาไลฟ์นะฮะ preview ก่อนเกมนะครับกันที่ช่องนัดกาสติยาก่อนเอลกลาซิโก้นะครับผมแล้วก็ ยาวไปเลยจนกว่าเอลกลาซิโก้จะออกนะครับจนกว่าเอลกลาซิโก้จะถ่ายทอด ถ้าเอลกลาซิโก้ออกเสร็จก็คือแบบเดี๋ยวเราก็จะลงไลฟ์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นถ้าไลฟ์เอลกลาซิโก้อ่า preview เกมเสร็จนะครับผมก็จะมีไลฟ์หลังเกมด้วยหลังจากเกมจบนะครับอ่ะขอประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะครับผมส่วนข่าววันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูเกี่ยวกับบาสเกตบอลกันหน่อยนะครับผมซึ่งนักเตะของเราเนี่ยยกทัพกันไปนะครับไปเชียร์เอลกลาซิโก้บาสเกตบอลนะครับเดี๋ยวมีข่าวด้วยนะแล้วก็ไปดูบทสัมภาษณ์นะครับของกาบี้นะฮะที่ครั้งหนึ่งได้รับฉายาว่าเจ้าชายน้อยนะครั้งนั้นคือแบบ เหมือนเป็นเจ้าหญิงใช่ไหมที่ขอบงขอเบอร์อะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปฟังเขาพูดถึงจูดเบลลิงแฮมด้วยนะครับแล้วก็ไปดูการวิเคราะห์นิดนึงนะครับของทางมาก้านะฮะที่ออกมาบอกว่าเออนัดนี้ ดีไม่ดีนะคือแบบอาจจะ drop คามาวิงก้านะครับผมแล้วก็จะให้ เมนดี้ลงเป็นตัวจริงทางแบ็กซ้ายนะครับแต่ก็ยังเป็นการคาดการณ์เดี๋ยวเราไปตามกันนะครับแต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยว <coughs> เราจะได้เริ่มอัปเดตข่าวกันแล้วนะฮะก็ช่วงนี้นะครับก็อย่างคลิปล่าสุดไปผมขอไลค์ขอแชร์เยี่ยมมากนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับขอต่อเนื่องเลยนะครับผมเพื่อที่จะกระตุ้นช่องนะฮะโอเคขอบคุณครับอ่ะเริ่มอัปเดตข่าวกันเลยดีกว่านะครับข่าวแรกนะครับผมเอาเริ่มกันที่เอลกลาซิโก้นะครับผมก่อนที่จะเอลกลาซิโก้ฟุตบอลนะครับไปดูเอลกลาซิโก้นะฮะสำหรับบาสเกตบอลกันหน่อยก็คือเราเป็นเจ้าบ้านนะครับผมรับการมาเยือนของบาร์ซ่านี่แหละชนะไปนะครับหกสิบห้าต่อหกสิบสี่แต้มเฉือนกันนิดเดียวนะครับอ่ะไปดูภาพรวมกันนิดนึงนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับในนัดนี้นะเราก็เฉือนชนะไปนะครับแต่เขาว่ามันนะในนัดนี้แล้วก็ นักเตะฟุตบอลนะครับนักฟุตบอลของเราเนี่ยแหละนะฮะ ก็ไปเยือนด้วยนะครับไปเยี่ยมไปชมไปดูนี่แหละนะครับผมอ่ะเห็นไหมเห็นภาพไหม ในภาพจะไม่เห็นอันเดรูนินนะแต่มีลูนินด้วยอีกคนหนึ่งนะครับมีจูดเบลลิงแฮมวินิซิอุสโรดิโกนะครับมิลิเตาด้วยนะครับผมแล้วก็ชูอามินี่เนาะ ก็ไปให้กำลังใจนะฮะทัพชุดขาวนะครับลูก้าดอนซิชนะฮะจากชุดนี้นะ ไปดูภาพไปดูภาพนะครับเพลินๆเนาะ อันนี้สนามรังเหย้าของเรานะอืม <coughs> นะนี่ไงมิลิเตานะครับแล้วก็คามาวิงกาด้วยนะครับอันนี้นี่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  อ่าอันเดรูนินนะครับนั่งไกลๆนิดนึงนะครับ ก็ถือว่า เอาเลิกเอาชัยนิดนึงก็แล้วกันนะฮะก่อนที่จะเอลกลาซิโก้พรุ่งนี้แบบฟุตบอลเนาะอันนี้เป็นเอลกลาซิโก้ของอ่าบาสเกตบอลแต่เอลกลาซิโก้ฟุตบอลน่ะเราจะไปเยือนนะครับเราไม่ได้เล่นในบ้านนะครับในนัดแรกนะ <coughs> อ่ะไปดูภาพรวมนะภาพเยอะมากนะครับผมจะให้ดูภาพหมดเลยนะฮะทั้งเซตนะครับ ตัวเก่งของเราก็อย่างที่บอกนะครับลูก้าดอนซิชนะครับผม อ่าลูนินนะครับอ่าหมดแล้วฮะภาพมีประมาณนี้นะครับผมโดยนะฮะในเกมนี้เนี่ยมันมี อ่าเนื้อข่าวที่เกี่ยวกับเกมนี้ด้วยนิดนึงนะครับเนื้อข่าวอะไรนะครับเนื้อข่าวเกี่ยวกับมิเกลแคมป์นะครับผมทำไมเหรอนะครับก็คือว่ามิเกลแคมป์ก็คือทางบาซ่าเนี่ยบอกว่าลงโทษนะครับผมลงโทษมิเกลแคมป์แล้วนะที่วิจารณ์นะครับที่ออกมาโพสต์ใน Twitter หรือใน X เนี่ยเกี่ยวกับการเหยียดผิวของวินิซิอุสนะครับเราก็ไม่พอใจกันไปพอสมควรแล้วนะครับแต่ทางบาซ่าออกมาบอกว่าจะแบนไม่ให้ไปดูในเกมนี้ โอ้โห รู้สึกดีใจไหมที่ คือแบบเอ้ย มึงอะโพสต์ไปวันนั้นใช่ไหมมึงไม่ต้องไปดูเลยเกมบาสเกตบอลเอลกลาซิโก้เนี่ยแต่เกมเอลกลาซิโก้อะมึงดูได้เอลกลาซิโก้ฟุตบอลอะเออ มีงี้ด้วยโอ้โหบทลงโทษนี่สุดยอดจริงๆ อ่ะผมผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีเยอะกว่านี้ไหมนะบทลงโทษอ่ะอันนี้เป็นเพียงแค่บทลงโทษที่สื่อเอาออกมาเล่นกันนะบางทีคือ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าสื่ออาจจะโจมตีหรือเปล่านะหรือว่า มันเป็นแค่โทษโทษเดียวจริงๆที่ไม่ให้นะฮะมิเกลแคมป์เนี่ยมาดูเอลกลาซิโก้บาสเกตบอลนะครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งเดี๋ยวก็ค่อยมาตามดูนะว่าแบบบทลงโทษอ่ะที่ทางบาซ่าเขา จะมีบทลงโทษให้กับทาง <coughs> มิเกลแคมป์เนี่ยมันจะมีเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะเรื่องการเหยียดผิวเนี่ยแล้วก็คุณน่ะไม่ควรพูดแบบนั้นด้วยนะครับอ่ะไม่อยากพูดมากแล้วนะครับอ่ะไปต่อกันที่บทสัมภาษณ์นะครับของทางเจ้าชายน้อยกาบีกันหน่อยนะครับผมก็พูดถึงนะฮะ จูดเบลลิงแฮมนะฮะอย่างในภาพเลยนะพูดถึงจูดเบลลิงแฮมและพูดถึงการที่จะได้พบกับมาดริดในเอลกลาซิโก้ในคืนพรุ่งนี้นะครับผมก็ไปให้สัมภาษณ์กับดาโซนสเปนนะครับผมเขาบอกว่าแน่นอนว่าเรอัลมาดริดเนี่ยมีนักเตะที่สมบูรณ์แบบมากมายดังนั้นคุณจะต้อง อ่าคุณดังนั้นคุณต้องดูทั้งทีมนะไม่ไม่ต้องไปเน้นว่าใครคนใดคนหนึ่งนะใครเก่งคนใดคนหนึ่งไม่ต้องดูทั้งทีมนะครับผมแต่นะผมบอกได้เลยนะว่าผมรู้เกี่ยวกับจูดเบลลิงแฮมอ่ะเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและเขาแสดงให้เห็นแล้วที่เรอัลมาดริดเราจะไม่ประมาทเขาแน่นอนอ่าออกตัวก่อนเลยนะครับว่าไม่ประมาทแน่นอนรู้ <coughs> กิตติศักดิ์ดีที่ผ่านมานะครับยิงไปกี่ลูกแล้วนะแอสซิสต์ไปกี่ลูกเล่นกี่เกมนะครับรู้เกียรติศักดิ์ดีเราไม่ประมาทคุณแน่นอนและอย่างที่บอกนะครับจูดพร้อมลงเป็นตัวจริงในเกมนี้แน่นอนนะครับเจอเจ้าชายกาบีแน่นอนนะซึ่งอ่ะ อย่างที่บอกนะครับอย่าลืมเดี๋ยวเรามาพรีวิวก่อนเกมแบบไลฟ์กันนะครับผมมีผมพี่ตายแล้วก็น้องสมตวยนะครับพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาจัดหนักจัดเต็มกันก่อนที่จะแข่งเอลกลาซิโก้นะครับและปิดท้ายด้วย การวิเคราะห์นะครับผมของทางมาก้านะฮะข่าววันนี้ก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นข่าวเกี่ยวกับแบบเอลกลาซิโก้เป็นหลักนะเออ ก็ทางมาก้านะครับก็ได้วิเคราะห์เกี่ยวกับแผนอันเชลอตินะครับรวมไปถึงนักเตะที่คาดว่าจะพักก่อนแล้วก็จะเอาลงไปตัวจริงนะครับอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นในภาพนะครับ มาก้าบอกว่าอันเชลอติเนี่ยวางแผนให้คามาวิงก้าเนี่ย นั่งมานั่งสำรองนะครับผมในเกมเอลกลาซิโก้นะคือจะให้เป็นตัวสำรองนะฮะและจะส่งโทนี่โคลสนะครับที่อ่าที่ drop นะ drop จากนัดที่แล้วเนี่ยไม่ได้เล่นเลยนะก็จะให้ลงเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับของโทนี่โคลสเนี่ยมีข่าวนิดนึงนะครับก็คืออ่าเขาไปงานของ Adidas นะก็คือ Adidas จัดทำรองเท้ารุ่นโทนี่โคลสนะครับผมลืมชื่อรุ่นไปแล้วมันมันติดตรงเนี้ย ข้างหลังเนี่ยอืมมันเป็นมันเป็นรุ่นที่ทำให้โทนี่โคลสนั่นแหละนะครับแล้วก็วางขายด้วยนะครับให้เจ้าตัวไปเซ็นลายเซ็นนะครับผมสำหรับผู้ที่มาซื้อในช็อปนะครับของ Adidas นะ ก็มีหมวกด้วยนะครับมีอะไรก็ช่างอ่ะถ้าใครอยากให้โทนี่โคลสเซ็นเขาก็เซ็นให้หมดนะครับ แล้วก็ เรื่องโทนี่โครสอย่างที่บอกนะครับก็จะก็จะได้ลงไปตัวจริงนะแต่มาก้าเขาก็บอกว่า ขออภัยนะฮะ ในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ย ก็น่าจะนะฮะเขาบอกว่าน่าจะใช้แฟกลองเมนดี้นะครับผมเนื่องด้วยแท็กติกที่อันเช่จะใช้เนี่ยจะเป็นการให้แบ็กซ้ายเติมสูง อืมก็คามาคามาวิงก้าก็เติมสูงได้นะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันนี้ทางมาก้าเขาวิเคราะห์นะว่าอาจจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็ไปดู line up ที่ทาง มาก้าเขาทำกันมาหน่อยนะครับก็แผนเหมือนเดิมนะครับ สี่ สี่ สอง Diamond นะครับหรือ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผมก็เกป้าเฝ้าเสานะครับ back four อย่างที่บอกนะครับก็เมนดี้อาลาบาคู่รูดิเกอร์นะครับแล้วก็แบ็คขวาเป็นกาบาคาวกองกลางนะครับโทนี่โครสลงเป็นตัวจริงชูอามินี่ที่ drop จากนัดที่แล้วนะครับก็ได้ลงเป็นตัวจริงเหมือนกันจูดเบลลิงแฮมต้องลงแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็บอลเวเด้นะครับคู่กองหน้าเป็นลูกรักนะฮะลูกรักโรดิโกโกเอสนะครับแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับผมว่าแฟนๆอ่ะอย่าไปเถียงกันเลยว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาโคเซลูเฮ้ยนัดนี้มันมันจำเป็นจริงว่ะมันจำเป็นต้องใช้โรดิโก้คู่วินีจริงอ่ะเพราะว่าเราต้องการการขับเคลื่อนบอลน่ะเออจากตรงกลางอ่ะขึ้นไปข้างหน้าให้มันเร็วมากขึ้นเพราะว่าทางบาซ่าเขาอ่ะผมว่าดันไลน์กองหลังขึ้นสูงแน่นะครับมันต้องใช้นักเตะความสามารถเฉพาะตัวแบบนี้นะครับแต่อาจจะมีการเปลี่ยน นะอาจจะมีการเปลี่ยนโคเซลูลงมาไม่รู้นาทีที่เท่าไหร่นะครับแต่บางสื่อนะเขาบอกว่าไอ้ตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยอาจจะไม่ใช่เมนดี้ก็เป็นได้อาจจะเป็นลูกรักคามาวิงก้าเหมือนเดิมเออ ก็ต้องมาดูกันนะแต่ถ้าถ้าถามใจผมนะ ผมว่าเกมเนี้ย ไอ้นั่นที่แล้วนี่คือมันจะเป็นเมนดี้เอ้ไม่ใช่มันจะเป็นอ่าฟรานกาเซียลงใช่ไหมครับใน ยู ซี แอล แล้วก็เมนดี้ถูกเปลี่ยนมาทีหลังผมว่านะถ้าอยากได้การรับที่สมดุลนะ น่าจะต้องเป็นคามาวิงก้าวะ <laughs> เอาจริงแหละเพราะว่าบางจังหวะเขาก็ขึ้นมานะฮะขึ้นมายืนตรงตำแหน่งข้างๆชูอามินี่ได้ถ้าสมมุติโทนี่โครสบอลเบเด้เติมเกมสูงอะแบบนั้นอะ อืมผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะก็ต้องมาตามกันดูนะครับผมถ้าอยากไว้ใจนะผมก็คิดว่าเอาคามาวิงก้าเถอะนะไม่ต้องไปสนละใครจะบอกลูกรักนะโรดิโก้ลูกรักคามาวิงก้าลูกรักถ้ามันเป็นผลประโยชน์กับทีมในเอลกลาซิโก้เนี้ยแล้วมันนำพาไปซึ่งถ้าเราชนะได้เนี่ยเออมันก็ได้เครดิตไงได้เครดิตจากการเลือกตัวนักเตะลงแบบนี้นะครับไม่ต้องไปสนเลยนะครับใครจะว่าลูกรักก็ตามนะแต่ถ้าต้องการการเติมเกมที่สูง การขับเคลื่อนบอลที่ flow ขึ้นนะครับการเติมเกม overlap อะไรประมาณนี้ก็น่าจะต้องเป็นเมนดี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าเกมเอลกลาซิโก้เนี่ย อันเช่จะใช้กาบาคาวเป็น invert fullback หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ สิ่งสำคัญนะขออย่าเป็นเหมือนนัด ยู ซี แอล ที่ผ่านมาคือแม่งอุดเลย นะครับช่วงท้ายเกมอ่ะแม่งอุดเลยนะครับมันจะไม่สนุกนะเอลกลาซิโก้ถ้าเล่นแบบนั้นอ่ะแล้วมันจะทำให้ ดูไม่ดีด้วยสำหรับมาดริดนะครับเราเป็นเกมเราเป็นทีมรุกเราก็ต้องรุกนะฮะจังหวะรับก็รับจังหวะรุกก็รุกนะฮะจังหวะประสานงานเราต้องทำให้ได้แบบนี้แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วก็อย่าลืมนะฮะพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาพรีวิวก่อนเกมนะฮะสามประสานนะครับที่ช่องนัทกาสติยานะ แล้วก็แถมข่าวนะครับก็เป็นของดานี่กาบาคาวนะครับเป็นประกาศ official ของทางพูม่านะฮะเขาก็ มาเป็นสปอนเซอร์ส่วนตัวนะ เป็นสปอนเซอร์ส่วนตัวเป็นภาพลักษณ์ส่วนตัวให้กับทางกาบาคาวนะครับผมทั้งเสื้อทั้งกางเกงทั้งรองเท้าทั้งหลายนะครับแต่ไม่รู้ว่ากาบาคาวจะใช้ทั้งเซตหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาดูกันนะฮะในเกมเอลกลาซิโก้แหละแต่ผมว่ารองเท้าที่แกโชว์เนี่ยอาจจะใช้อันนี้เลย นะครับสำหรับดานี่กาบาคาวนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับวันนี้ข่าวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับมันจะไปพ่วงเกี่ยวกับเอลกลาซิโก้ซะมากกว่านะฮะอย่างที่บอกนะครับขอเน้นย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับวันนี้เน้นย้ำสามรอบนะเพราะว่าอยากให้คนมาอยู่ด้วยกันมาคุยด้วยกันเยอะๆจริงๆนะครับผมพรีวิวก่อนเกมเอลกลาซิโก้พรุ่งนี้นะครับคืนพรุ่งนี้เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคืนวันเสาร์นะก่อนที่จะแข่งเอลกลาซิโก้ที่ช่องนัดกาสติยาแบบไลฟ์นะครับผมมีผมนะฮะนัดกาสติยานะครับพี่ต่ายจากเพจขอบข่าวขอบสนามเบเนเบลนะครับแล้วก็น้องสมตวยจากเพจวัยเอ้จากช่องวัยรุ่นชุดขาวนะครับสมตวยวัยรุ่นชุดขาวสามคนนะก็จะมาคุยกันที่ช่องนัดกาสติยาก่อนเกมนะครับแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆจนถึงประมาณสิบห้านาทีสุดท้ายนะครับก่อนที่เอลกลาซิโก้จะเตะแบบนั้นแหละนะครับผมคุยยาวๆสนุกแน่นอนนะครับอย่าลืมมาเป็นพลังก่อนเกมนะครับผมสำหรับวันนี้ช่องนัดกาสติยาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ